정말 열심히 봐주셔야 됩니다.
오. 오.
ไม่น่าเชื่อครับ
이게 뭐예요?
อันนี้คืออะไรคะ
ผมบอกได้คำเดียวว่าแฟนคลับของเมืองไทยทำให้ ทู พี เอ็ม ครับ
태국 팬분들이 투피엠을 위해서 저 직접 만든 영상이라고 합니다.
오.
ดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ทู พี เอ็ม มโน News มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ
항 상 뉴 스?
ช่วงนี้
เป็นข่าวของ ทู พี เอ็ม ใช่ไหมคะ
ชาวไทยประเทศประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ
ใช่แล
ความเดือด้ร้อนนี้
ว
พวกเราเชื่อกันว่าจะหมดไป หากได้รับความช่วยเหลือจากไอดอลเกาหลีนามว่า จุนเค จะช่วยชาวไทยประเทศได้อย่างไร
กำลังพูดถึงจุนเคอยู่
ไปดูกันเลยค่ะ
พรุ่งนี้ผมจะไม่ตก
ข่าวต่อไป เป็นข่าวที่ร้อนแรง
대박이다.
มากๆสำหรับชาวไทยประเทศ ที่ต้องมีไอเทมฮอตฮอตชิคชิคเก๋ๆติดตัวไปได้เสมอ เอ ว่าแต่ช่วงนี้ไอเทมอะไรที่เป็นที่นิยมกันนะ ว้าว สินค้าภายใต้ชื่ออกแคท โดย ซี อี โอ อกแคทยอนไอดอลหนุ่มหล่อที่มีรอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์ แหม ใครมีอกแคทไว้ในครอบครองนี่เรียกว่าอินเทรนด์สุดๆไปเลยค่ะ พูดถึงอกแคทก็ทำให้นึกถึงแมวของคุณจุนโฮ วันนี้คุณจุนโฮจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงแมวให้น่านอนสอนง่ายกันค่ะ
เราต้องให้ความรักและความใกล้ชิดกับเขาครับ
이거 언제적이죠?
ผมว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
อันนี้เมื่อไหร่คะเนี่ย
ถ้าเกิดอยู่ในความดูแลของเรา
주 식이 언제 죠?
ความรักความเอาใจใส่คือสิ่งสำคัญมาก
อันนี้ก็เป็นการแนะนำการเลี้ยงแมว
มีการพากย์ด้วยนะ
ๆ สัตว์เลี้ยงก็จะรักและเชื่อฟังเรามากๆด้วยครับ
อ่ะทำไมแมวมาซะงั้นล่ะคะ ข่าวต่อมา
누구 고 양이야 방금 전에?
ข่าวนี้ร้อนแรงร้อนแรงไม่แพ้กันเลยค่ะ โดยเฉพาะสาวๆที่รักการรักษาสุขภาพและรูปร่าง
황찬성, 황 찬성.
กับการออกกำลังกายและการทานอาหารคลีน เราจะไปฟังเทคนิคจากคุณชานซอง น้องเล็กวง ทู พีเอ็ม
뭐야, 저 약간 이 상한데요?
ผู้เป็นเจ้าของเทคนิคสุขภาพ
ตอนนี้เซ็กซี่มาก
비율이 안 맞아요, 비 율이.
หัวใจ
เขาบอกว่าสัดส่วนมันไม่ไม่ตรง
สา วๆ ที่จะมาบอก
되게 이상하다.
กันเลยนะคะสัดส่วนมันดูไม่ค่อย
저 사 진 되게 이 상한 데?
ผมก็ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ
목 소리 대박이다.
รวมถึงทานอาหารที่เป็นประโยชน์
เสียงสุดยอดมากเลย
ครับ
อาหารคลีนพวกนั้น
นะคะ
아 니 왜 더빙이
เสียงภาคเนอะ
ผมทานประจำเลยครับ
돼 있 어?
พูดถึงอาหาร
아, 또 열심히 만드셨네.
เรามีนักชิมที่ตะลอนชิมไปแล้วทั่วทุกมุมโลก
ทุกคนพยายามทำตัวนี้มากเลยนะคะ
มาแนะนำเมนูอาหารไทยให้เราตามไปอร่อยกัน ไปกันเลยกับช่วง อูยองชวนชิม
วันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารไทย
โอ้ยอมชมชิม
ไปดูกันเลยครับ
แล้วคุณยูยงอยากทานอะไรอีกไหมคะ
อยากกินหวานเย่
เอ๊ะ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 พบวิกฤตน้ำหนักตัวพุ่งปรี๊ดในหมู่ฮอตเทส สาเหตุมาจากอะไรกันนะ ไปหาคำตอบกันค่ะ
เวลาจะตามพวกเราไปไหนมาไหนหรือว่ามาเจอกันที่คอนเสิร์ตหรือว่างาน meet and greet หรือว่างานพวก fan meeting อะไรพวกนี้อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอย่าลืมทานข้าวนะลืมทานข้าวอย่าลืมทานข้าว
อุ้ยดิฉันว่าคงไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงมั้งคะ ปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยข่าวการกุศลค่ะ พวกเราไทยประเทศมักแสดงความรักด้วยการทำในสิ่งเหล่านี้ เพื่อ ทู พี เอ็ม และเพื่อสังคมตามเจตนารมณ์ของ ทู พี เอ็ม อยากให้ ทู พี เอ็ม รู้ไว้ว่า เมื่อไหร่ที่มองมาที่บ้านหลังนี้ ความรักยังรออยู่ พวกเรายังอยู่เพื่อ ทู พี เอ็ม เสมอ เพียงแค่หันมา
ยังอยากจะให้พวกเขาตั้งใจดูที่หน้าจออยู่นะฮะ
아직 화면을 좀 더 계속 같이 보겠습니다.
이거 뭐 사고 난 거 아니죠?
อันนี้ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นครับ มีแต่ความรักที่พวกแฟนๆมีให้กับ ทู พี เอ็ม ครับ
팬분들의 사랑이 담긴 영상이었습니 다.
아 ตกใจ 아
아, 진짜 최고예 요, 최고예요.
เขาบอกว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
야.
สุดยอด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ